มันถ่ายคลิปเมื่อวานอีสายแดกกัน เฮ้ย ของอีสายแดกกันกำลังเริ่ม
สวัสดีครับพี่น้อง
เป็นเส้นผ่ากลาง
อีหยัง อีหยังเป็นเส้น เอา
เป็นเส้นสีเขียวนี่ ผ่าทางยาวลูก
ใส่มาจักปีแล้ว หลายปีเลย คุณอากำลังแกงหน่อไม้อยู่ โอ้ย อย่าแต่แซ่บแต่ยาย จะเป็นตกใจอีหยังเด้
เอา กูไข่เกลือ ไปไข่ผงนัว
กับข้าวเที่ยง โอ้ จางๆ ลงเลย
เจ้ามีแต่เสิร์ฟ
ก็แจ่วกินส้มหมากม่วงก่อน มื้อนั้นนะ ยาย มื้อนั้นหนูบ่ได้กินจักคำเลยนะ อีนายนะว่าเห็นแล้วก็ถ่าหนูกินน้ำในกระบอก
เหมือนกัน
เอารุ่นเสี่ยวมี่นะ คุณอา มันก็ทนคือกัน กล้องมันก็งาม
อยากได้ หาอยากได้มันทนไปเลยนะเฮ้ย
เสี่ยวมี่ก็ทนไหน เอาเรื่องโทรศัพท์นะพี่น้อง
เฮาบ่เคยใส่แต่ซัมซุงนะ
เสี่ยวมี่มันก็คล้ายๆ กับซัมซุงกับแบบออปโปแบบหนูใส่นี่แหละ เสี่ยวมี่นะ เอาของไทยเลย มันทนดี เอาแล้วเดี๋ยวติยาย
เกลียดเด้
มึงแก่เขามึงแก่มาบ่นี่นะ
แกงหน่อไม้สดๆ นะคะพี่น้อง หน่อไม้สดๆ จากเกาะ
ถ้าสิยืมเงินผู้บ่าวอยู่เรื่อยกะ
เมื่อคืนหนูก็ฝันว่าได้หาหน่อไม้ได้
3878
ฝัน
ไม้ก็มี
ฝันเห็นไอ้มอน ว่าไปหาหน่อไม้กับไอ้มอน
หมูมา ดีโลดบ่ว่าลายยายหา
หมาก็ได้อั้น หมาบ่ได้อั้นแล้ววะเนาะ
บ่มีคำว่าอั้น
เอาไปหาหน่อไม้ วางจะแจ้ง วางแจ้งนี่นะ
บ่
วางแจ้งนี่
เอื้อ แล้วกูสิได้กินอยู่มื้อนี้
สปอนเซอร์จะนะ
เออ
ก็ไปเอาสปอนเซอร์
กูกินอย่างอื่นแทนนะ เบ้อ อยู่จะซื้ออะไรเอ้ย
ของว่าเมื่อวานอยากสปอนเซอร์อีนายนี่ อันนั้นมะพร้าวแทนซะเนาะยายเนาะ
บ่ เดี๋ยวอาหากินเองดอก บ่ให้เกิน 10 พัน
อือหือ
เดี๋ยวอาหากินเอง ไปจ่าย
เดี๋ยวไอหลีเราจะมาเถียงกิน เอ้ย สิจ่ายดอกนะ 10 พันนะ ไอหลีเราจะมาเถียงกินอีก
อาจะหมกหน่อไม้ แกะมือเบิ่งมันเป็นยังไงคือบ่แซ่บแท้
หมกใส่ใบตองเด้อยาย
บ่ มันน้ำยานางบ่เป็นตากับปานน้ำยานาง น้ำยานางใสกระดกกระดกเลย ใสจริงดิ เห็นแล้วมันสิ เห็นแล้วมันสิไปแซ่บไปนัวเนาะ
อันนี้อร่อย โอ้ยยาย แอมบ่ได้ให้มาสัก
ก็บอกไก่เฒ่าก็แม่เมื่อแล้ว
แม่นอยู่ตู้ป่ะ
บอกไก่เฒ่าก็แม่เมื่อแล้ว
แม่มันช่วยหลบไปอยู่ไง
ต้องใจเมื่อ
ไม่เมื่อน่ะบ่จัก
มันมานอนมาใหม่ว่ะ
เอาดำแล้วสิมกหน่อไม้ต่อพี่น้องเอ้ยสิมกสิใบตองบัดนี้นะ บ่ยาย
เออสิไปหาใบตอง
สงสารบ่มีผู้อย่างด้วย
เออสิไปหาใบตองช่วยพี่ชาย
ไม่ต้องหยัง
ตองกวดมันน่ะมีอยู่ เอาไว้ตำเป็น
สายก็สั้นสั้น สายก็คืออันร่างกลางกับสายพี่น้อง เนี่ยตัดท่อมาใส่ตัดท่อ PVC ตัดท่อแป๊บมาใส่ ไปซื้อหมกหน่อไม้
เอ้ยเอาเครื่องมาให้อ่าน
โทรศัพท์หนูน่ะเก็บข้อมูลเต็มจากอีหยังอีหย่าจะมาปิวผึก
ว่าน้อยๆอุ้ยนี่บักน้อยๆเลย ตาไทย ออกมาออกมา
หน้าปลานี่ก็บ่แซ่มันกินเนี่ย แค้นไข่เด้บัดนี้แค้นไข่แล้ว
บักน้อยๆไปใช้แต่บัวเกลือมันน่ะบ่
นอนอยู่
กินอยู่นะ
โอ้ย คุณน้ากระดูกกระมีกับไขมัน ข้าวมื้อเช้ามันพี่น้องเอ้ย เฝ้าร้านตามเคยมานี่ พี่น้อง นะ โอ้ยหอมหอม แกงหน่อไม้สดๆใส่กระดูกกระดูกหมูบ่ยาย
อืม
ใส่ผักสะแงะพี่น้องบ่ได้ใส่ชะอมเด้อค่ะ
เดี๋ยวอมบ่มี
ชะอมบ่มี ไปหาเบิ่งผัวก่อน จะแม่นหลายอันผัวนี่ก็ได้โพดโพมีแต่ผัว ผัวในคลิปซื่อๆดอกพี่น้องเนาะตัวจริงก็บ่แม่นดอก ตัวจริงสาวเอื้อยยังโสดเด้อค่ะยังหาคนบ่ได้อยู่นี่ บ่มีไผเอาดอก เขาไม่ชอบกระเทยค่ะ เขาชอบชะนีค่ะ ถ้าแบบว่าแอบแซบนะเออแอบแซบว่าซั่น เออแค่ชั่วคราวนะอาจจะอยู่แต่ว่าจริงๆไม่มีค่ะ ฮอดขนาดไหนแล้วค่ะ อ๋อลืมซื้ออันน้ำก้อนให้เอลลี่กิน เอ้า
ทุบทุบอยากกินอยากแกงเด้ว่ะ
กินข่อยแท้ซะเอลลี่ซะ
มา
อ่ะกัดนี่
ละลายใส่กระติกมั่งดู หยำกิน
คนเฮา
ละลายใส่กระติก
ละลายใส่กะติกกะเป็น ใส่ตะนางพี่น้องเอ้ย
ดึงหนัก
บ่แล้ว จอดเหล็กใส่อยู่นี่ จอดเหล็กเพิ่มอยู่
โอ้ย พี่จอยมันเปื่อยถิ่มยังหนอ เต็มยังพี่จอยเหล็กเพิ่ม เจ้าก็สร้างว่า
จอดให้มันแน่นนี่อลินี่นะ ทางพื้นมาแล้วมันรอด มันกับรูปปึบได้นี่นะ
ยังสิรอดได้
โอ้ย หมากะรอด
โอ้โห
แบ้แห่งกะมักหมุนคือหยังนี่ เอี้ยนกะบ่ปานในความมันหยุ่นนั่นนะ ใส่ตะนาง เบิดจักก้อเลยนี่ ฮะ จักก้อเลยนี่
สามตัวนี้
สามก้อ โอ้ ยาวขนาดนี้บ่ สามก้อนะ ก้อละ 11 เมตรได๋
เจ็ดบ่
นี่นะ ดิ้นฮอดบ่เข่งซ้ำได้เบิ่งนี่กว่า ฮะ เข่งแต่บ่อนเข่งพี่น้อง บ่อนหยัง
เจ้ายังว่า
ปลาที่บ่เข่งเลยดึงจน
ไปดึงจนลวดเป็นรูมไปเลย
ปานนั้นบาลิ เจ้าแฮงมาแต่ไส
ดึงแฮงหลายจ้ะ
ฮะ
มันยืด
เจ้าแฮงมาแต่ไส
จัก
บ่เมื่อคืนนี่จักดอก อันมื้อก่อนนะ 14 กุมภานะ
ครับ ฮะ ลาบปู
โอ้ย บ่ได้จักดอกเลยนะ พวกครูนะ เชื่อบ่ได้เนาะใคร เชื่อบ่ได้ดอก อุตส่าห์จะไปหาผู้ชาย ให้เราได้ผู้ชายอีหลี ใส่ลวดพี่น้อง ใส่ตะนาง ใส่ตะข่าย ตะข่ายลวด คือเดียวบักไก่น้อยเมือน่ะ ยังบ่ได้เมือนอนอยู่บ่ อันนี้ก็ม้วนที่สี่ค่ะ 11 เมตรได๋ เขาวัดนะ เขาว่า 11 เมตรทุกก้อ เขาว่า เขาวัดให้นะ 11 เมตร เขาวัดนะ ก็สิต่อใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แนวต่อมันบ่อันนี้นะ โอ้ แต่มาดาจะหมุนต่อกัน หมุนต่อกันก็ง่ายดอก แข็งคักบ่อลี่ แข็งคักอีหลีนี่
น้ำก้อนเย็นๆเด้ น้ำเป๊ปซี่น้ำก็ได้ ขอเจ้าแต่ว่านเจ้าว่า
โอ้ย ยังบ่ได้เงินเลขเนาะ อันนี้ก็ได้
โอ้ย เลขเส้นไว้ก่อน
บ่ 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 ได้มาซะก่อน สิซื้อให้กิน
ทำลงมาเด้อจ้ะ ตาย
แต่ก็ตายก่อน บ่ได้เอาใส่ พักเที่ยงซะก่อน จะกินเรียบร้อยนะ ดี
เอากิน กินยามเช้าแล้วจะมีแฮง กิน
เจ้าสิกินยามเช้าหรือสิกินยามบ่ายหึ
กินยามเช้านี่
โอ้ เนาะ
กับน้ำแข็งมา มันฮ้อนนี่เฮ็ดเวียกมันกินน้ำเย็นมันก็บ่เมื่อย
พี่น้อง กางเกงเพิ่นใส่มานะ โอ้ย โพดโพ
ใส่นอนแล้วก็มาเลย
เออ ซ้ำเช้าแล้วก็มาเลย
ครับ
เอา คือว่าซ้ำ
คืออยากซ้ำแท้ เจ้าคือสิดูซ้ำ การน้ำก้อนนี่เรียบร้อยแล้วกินแหน่
ดูซ้ำแล้วข่อย มันเป็นกิจวัตรเนาะ มันเป็นกิจวัตรแต่อหลี
กิจวัตร
เออ
กิจวัตรของเจ้า
<laughs> บ่จักกิจวัตรเด้อบัดนี้ บ่จักกิจวัตร ถาม กิจวัตรประจำวันค่ะ ก็
ซอยก็จะดึง มาซอยก็จะดึง
ไม่ใช่เล็กมัน
เด่นตีนมัน
บ่ได้
เอาออกก่อนอันหนึ่ง มาแล้วจังม้วนใส่กัน
มันมีอยู่ตัวมันเรือมาในเกาะ
ผู้ไปถิ่มอยู่สวน ผู้เดียวไปเก็บให้ เจ้าโคตรๆ นะนี่ ว่าจะ
ถิ่มหลอกเขาไปจับน้ำเจ้า
เอา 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 หมุน
อันไหน
หมุนใส่กัน สิต่อพี่น้อง
ต่อกัน ตากเนาะ มันแบบมันมนลงมา
เดี๋ยวนะ เออ เออ ว้าย แบกกระแบกกะลีเดียวเว้ย
แบก แบก มันแบก
หมุนลง
ลมอู้อู้ มันคือบ่ลม มันคือเฮ็ดงานนี่บ่ ลมไป
ลมเคินลมสูงไอ้ได้ไอ้ลี่
ไปดันลงมาลุ่มเนาะ
เฮาบ่เคยดันนะ มีแต่ถืกดันอย่างเดียวได้
มีดันเขา
เฮามีถืกดันอย่างเดียวได้ บ่เคยดันเด้อ หน้าที่เฮาบ่แม่นหน้าที่ดัน มาให้เฮาดันได้จั่งใด คนเฮานี่เนาะ สร้างเว้า
ดันลงกัน
ไป ค่อยหมุนก่อน มันกำลังยาว
หมุนลงอีกก่อน เกาะหนึ่งนั้นมีอยู่ 11 เมตรพี่น้อง
เกาะหนึ่งก็มีเกาะหนึ่ง
ความยาว ว่าแล้วมันรีบบ่สุก เพิ่นจะบ่ได้กินเอ็มร้อยเด้อ มาสอน น้ำก้อนนะก็จะบ่ซื้อให้กินอีก
โอ้ยว่า
ขอแต่ว่า
เนาะนะ นี่เลย เขาขายเลขขึ้นเลย งวดสองงวดสาม
ไว้สามสี่งวดก็เพื่อเขาจะมาจ่าย
ซื้อเลขอยู่ตายแล้ว
คันแบบถืกปุ๊บแล้วเขามาจ่ายปั๊บ ก็สิขายอยู่ ถืกปุ๊บสองสามมื้อเขาจั่งมาจ่าย เฮาผัดซื้อทุกมื้อทุกมื้อ
บ่ถืกก็คือจะเจ็บ
บ่ถืก บัดบ่ถืกจะมาเก็บไว้ แต่จะได้บัดถืกเพื่อมาจ่าย นี่ตะนางพี่น้อง
เขาก็ไปฮับเขามา
เสานะฟังแล้ว แล้ว ยังหรือบ่แล้ว แล้ว แล้ว แล้วหรือยัง ยังสิสร้างมาเพิ่มอยู่ ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังสิสร้างมาเพิ่มอีกอยู่ อยู่หว่างคันหนองหั่นแหละ อยู่หว่างคันเลย วันนี้ละสิสั่งโซลาร์เซลล์มาใส่อันนี้พี่น้องนี่ สั่งโซลาร์เซลล์มาใส่อันนี้ แล้วก็สิก่อนสร้าง ก่อนอื่นเฮาก็สิเอาเสามาตั้งขึ้นก่อนนี่ เฮาสิตั้งเฮ็ดตูบ จะสิตั้งมันได้เด้ เฮ็ดตูบขึ้นมาพี่น้อง ไว้นั่งหั้นนะ แบบคล้ายๆ คือบ้านอามีหั้นนะ สระน้ำ บ่อนนั่งเล่นนั่งถ่ายคลิป บ่อนนั่งเกือปูเกือปลา บ่อน แล้วก็เฮ็ดบ่อนโดดสระ บ่อนโดดเล่นน้ำ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย แนวใดผลมันจะออกมาแนวใดเนาะ พูดมานอนเลย พามาน้อยมานอนแล้ว โอ้ย มันสิหลับคารถเลยน้องเอ้ย <laughs> มาเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย น่าหลับแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สิเอากระสอบมาเก็บถ่านบ่วะ ถ่านก็งามงาม ถ่านมาดูมาแดง งามอันนี้ได้ ให้ตัวนาตี้ใหม่ถิ่มซื่อๆ เนาะ โอ้ย